ทำความรู้จักนะครับวิชาพญาเสือนอนกิน วิชาสำคัญของตักกศิลาทำพระพุทธโกสีจัดสร้างโดยพระอาจารย์ประสูตินะครับเข้มขลังตามตำราเขาอ้อสำหรับสัตว์มงคลนะฮะในคติไสยเวทมีหลายชนิดด้วยกันและแบ่งออกเป็นหลายประเภทของการใช้เพื่อให้เกิดผลในด้านต่างๆเช่นสัตว์มงคลที่ให้ผลทางด้านเมตตามหานิยมเช่นแมวนก ปลาจิ้งจกเสือสัตว์มงคลนะครับที่ให้ผลทางด้านป้องกันป้องกันภัยได้แก่เสือหมีช้างต่อแตนครับ รวมถึงนะครับสัตว์มงคลที่ให้ผลทางทรัพย์สินเงินทองโชคลาภเช่น ปลาแมวนกเป็นต้นครับสัตว์มงคลเหล่านี้นะครับโบราณท่านเชื่อว่ามีคุณสมบัติพิเศษที่เรียกว่าพลังทางวิญญาณโบราณอาจารย์นะครับท่านจึงได้คิดค้นการสร้างเครื่องรางโดยดึงคุณสมบัติและพลังอำนาจของสัตว์มงคลเหล่านี้อย่างเช่นนะครับเสือเป็นสัตว์มงคลชนิดหนึ่งที่มีพลังอำนาจทางจิตวิญญาณในระดับสูงด้วยตัวเสือเองนะครับเป็นนัยยะสื่อแสดงถึงพลังอำนาจพลังกำลังอำนาจบารมี มนุษย์มอบอำนาจให้เสือเป็นเจ้าผู้ครองป่าเรียกว่าเจ้าป่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสือที่มีตบะอำนาจในตัวมากจะถูกเรียกว่าพญาเสือครับ สำหรับพญาเสือตามความเชื่อนะครับนั่นก็คือเสือที่มีตบะอำนาจในตัวสูงเรื่องเล่าของพรานป่าในอดีตส่วนใหญ่เกรงกลัวพญาเสือเพราะว่าเมื่อพญาเสือหากต้องการสัตว์ชนิดใดเพียงแค่จ้องตาจ้องมองไปที่สัตว์ตัวนั้นสัตว์ดังกล่าวนะครับก็จะอ่อนหมดเรี่ยวหมดแรงกลายเป็นเหยื่อให้จับกินได้อย่างง่ายดายความเชื่อนี้นะครับคล้ายกับเรื่องของแมวตาเพชรหรือว่าแมวโกนจานะครับที่มีอำนาจในตัวเมื่อต้องการเหยื่อสัตว์ชนิดใดนะครับเพียงแค่จ้องมองสัตว์เหล่านั้นนะครับก็จะอ่อนตัวหมดเรี่ยวหมดแรงให้จับได้โดยง่ายครับ พรานป่าในอดีตนะฮะเมื่อเข้าป่าลึก จำเป็นนะครับจะต้องมีมนต์คาถาและมีการบวงสรวงไหว้บอกกล่าวขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนทุกครั้งซึ่งการขอขมาลาโทษต่อเจ้าป่านะครับจะมีด้วยกันสองนัยยะนั่นก็คือเจ้าป่าเจ้าเขาที่เป็นจิตวิญญาณจำพวกมหิทธิกาหรือโอปาปติกะและจำพวกที่สองครับเจ้าป่าตรงนี้เนี่ยก็หมายถึงพญาเสือที่มีพลังอำนาจทางวิญญาณ คุณสมบัติพลังอำนาจของเสือปรากฏอยู่แทบทุกส่วนนะครับเช่นกะโหลกหนังเขี้ยวกรงเล็บ การนำชิ้นส่วนของเสือนะครับมาประกอบเป็นเครื่องรางได้รับความนิยมนะครับกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ที่ได้รับความนิยมกันมากที่สุดนั่นก็คือเขี้ยวและหนังโดยเฉพาะหนังนะครับเชื่อกันว่า มีอำนาจมากที่สุดนะครับและจุดที่สำคัญนะครับนั่นก็คือบริเวณหนังหน้าผากเสือครับและด้วยคุณวิเศษต่างๆของเสือและพญาเสือที่พูดถึงนะครับพระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโมนะครับเจ้าวาดวัดในเตา อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ ซึ่งท่านเนี่ย เป็นผู้หนึ่งนะครับที่เป็นเกจิที่มีชื่อเสียงในยุคปัจจุบันนะครับ ได้มีการจัดสร้างเหรียญและตะกรุดนะครับพญาเสือนอนกิน ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดวัตถุมงคลนะครับ ที่ เป็นของพระอาจารย์ประสูตินะครับ ที่ได้รับการถ่ายทอดสรรพวิทยาคมนะครับ จากหลวงพ่อแสงหรือพ่อท่านแสงนะครับ บรมครูของวัดถ้ำในเตา ซึ่งท่านเนี่ยเป็นศิษย์สายเขาอ้อ สายของพระอาจารย์เอียดวัดดอนศาลา และพระอาจารย์ปานวัดเขาอ้อครับ สำหรับตะกรุดนะฮะพอกด้วยชันโรงใต้ดินนะครับผงลบสิบสองนักกษัตริย์ และใช้ผงนะครับ เหล็กไหลตาแรดนะครับ เขาอึมครึม ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดสี่สี มีสีแดงสุริยัน สีเหลืองจันทรา สีดำพระราหู สีขาวน้ำนมรัศมีจันทรานะครับ ซึ่งพระอาจารย์ประสูตินะครับ ได้รับมาจากหลวงพ่อสำริดวัดถ้ำแฝดนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการผสมกระดูกเสือตายพรายนะครับ ซึ่งนอนตายอยู่บนต้นไม้ หันหัวไปทางทิศเหนือนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเคล็ดอาถรรพ์ที่ว่าจะไม่มีวันตกต่ำนั่นเองครับ สำหรับการที่ได้มาของศาสตร์วิชาพญาเสือเฒ่า หรือพญาเสือนอนกินนะฮะเกิดจากพ่อท่านแสงนะครับ เล็งเห็นว่าภูมิภาคของวัดในเตาเนี่ยอยู่ในป่าในเขา ยากต่อการเดินทางไปมาหาสู่ และการจะพัฒนาวัดในเตาให้เจริญขึ้นเนี่ยภายในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยเป็นไปได้ยาก ท่านนะครับจึงได้เรียกพระอาจารย์ประสูติให้ไปพบ และได้มอบวิชาสำคัญนั่นก็คือวิชาพญาเสือเฒ่านะครับ โดยกำชับสั่งเสียไว้ว่า วัดนี้มันกันดารมาก ฉันจะให้วิชาพญาเสือเฒ่านี้ ไว้ใช้พัฒนาวัดวาอารามให้เจริญรุ่งเรือง ถือว่านะครับพญาเสือนอนกินเป็นสุดยอดวิชาแห่งสรรพวิชามหาเมตตาบารมีตบะเดชะอำนาจ เป็นที่รักและเคารพยำเกรงแก่ศัตรูหมู่มารและผู้คนทั่วไป เปรียบได้กับเสือเฒ่าที่ไม่ต้องออกไปหากินหาอาหารเอง ข้าทาสบริวารจะนำอาหารมาให้กินถึงที่ บ่งบอกถึงมหาอำนาจบารมีที่มีอยู่ในตัวตน เป็นเสน่ห์แก่ทุกเพศทุกวัย ถึงแม้จะมีความหวาดกลัวนะครับ แต่ก็อยากพบเจออยากพบหน้า เป็นที่เสน่หาอยากมาพบเจอ